จากอดีตเนี่ยเราก็แค่เป็นบริษัทที่ซื้อมาขายไปแล้วก็มาสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้า ปัจจุบันนี้เนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทน แล้วเราก็ต่อยอดจากพลังงานทดแทน โดยใช้เทคโนโลยีที่มันมีอยู่เข้ามาพัฒนา เราก็สร้างนวัตกรรมพลังงานขึ้นมาใหม่ๆ GUNKUL เป็นบริษัทแม่ที่จะส่งบริษัทลูกคือ GUNKUL Spectrum ความตั้งใจของเราก็คือว่าเราอยากทำธุรกิจพลังงาน ให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายที่สุด GUNKUL Spectrum เป็นทีม Innovation มีการพัฒนาแพลตฟอร์ม เราได้ทดสอบระบบโรงงานของเรานะคะในมหาวิทยาลัย ทดสอบโครงข่ายเนี่ยข้ามจังหวัดแต่กรุงเทพนะคะไปที่พิษณุโลก แล้วก็ไปที่นครราชสีมาเราเนี่ยได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะในโครงการที่เราเรียกว่า Sandbox ความแตกต่างของGUNKULเนี่ยเราเนี่ยมีการทดสอบข้ามจังหวัด เราทดสอบจากที่ในส่วนของตลิ่งชันคือของการไฟฟ้านครหลวง เราทดสอบส่งผ่านไปที่โคราชนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็ไปยังที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็เชื่อว่าGUNKUL Spectrum เนี่ยจะสร้าง Impact ให้กับวงการพลังงาน แล้วก็การที่คือเราคิดก่อนเริ่มก่อนทำก่อนเนี่ยแล้วเมื่อมันเกิดผลเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้เองเนี่ยสิ่งที่คือเราพัฒนาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้จริงการไฟฟ้าเองเนี่ยยังไม่เปิดกว้างที่จะให้เราเนี่ยส่งต่อการซื้อขายไฟฟ้าเนี่ยผ่านระบบของการไฟฟ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟฟ้าเปิดกว้างให้เราซื้อขายไฟฟ้าผ่านระบบของการไฟฟ้าเนี่ยเชื่อว่าตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยธุรกิจอันนี้เนี่ยจะไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไป รวมถึงการที่เราทำแพลตฟอร์มที่จะซื้อขายอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าเนี่ยในแพลตฟอร์มของGUNKULเนี่ยณวันนี้เองเนี่ยเราก็ทำการซื้อขายบาง product ไปแล้ว มีผู้ที่คือเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเราจะเป็นการขยายใน product ต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็เชื่อว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถที่คือเข้ามาซื้อขายในแพลตฟอร์มของGUNKULได้ในอีกระยะเวลาอันใกล้นี้แหละค่ะ
GUNKUL Spectrum นะคะเป็นบริษัทลูกของบริษัทแม่GUNKULตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาเพราะเราเชื่อว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ที่คนไทยทุกคนนะต้องสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้และที่สำคัญค่ะต้องมีอิสระในการเลือกอันนี้คือแรงบันดาลใจของเราเลยวันนี้เราทำ product เพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้นก็ต้องทำยังไงสร้าง product อะไรที่คนไทยต้องจับต้องได้ชีวิตคนไทยต้องดีขึ้นและที่สำคัญคือต้องสร้างทางเลือกให้กับคนไทยในส่วนของโวตอนนี้คือเรามี2เฟสเฟสแรกคือทำเป็นแพลตฟอร์มกลางที่ทำให้ผู้ต้องการติดโซล่าเจอกับคนที่เป็น installer คือผู้รับเหมาที่ติดโซล่าเพราะเรามองค่ะว่าวันนี้ประชาชนน่ะเวลาอยากจะติดโซล่ามันใช้ ความ effort เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเทียบเทคโนโลยี เรียนรู้ Product เรียนรู้ระบบ เรื่องความปลอดภัย แล้วต้องคัดเลือกผู้รับเหมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เรามี expertise ตรงนี้เราจะเอามาเข้าแพลตฟอร์มแล้วค่ะเพราะเราใช้ expertise ตรงนี้ในการช่วยประชาชนกรองได้ ให้เขาเจอกัน ในส่วนที่2เรามองว่าตลาดไฟฟ้าเป็นตลาดที่ค่อนข้างแคบ ปัจจุบันเวลาเราสมมติประชาชนจะซื้อแผงโซล่าอันหนึ่งเพื่อติดที่บ้านตัวเอง หรือติดเป็นปั๊มน้ำสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้คือเขาต้องไปร้านโชห่วยหรือเป็น distributor ทั้งที่จริงๆอ่ะถ้าเขาจะราคาที่ถูกที่สุดคือเขาต้องเจอผู้ผลิตวันนี้ค่ะเราจะทำให้2คนนี้มาเจอกัน และสาเหตุที่วันนี้2คนนี้ยังไม่เจอกันเพราะว่าผู้ที่อยากจะซื้อซื้อน้อย ส่วนโรงงานเนี่ยต้องการ volume ใหญ่ เราจะเอาผู้ที่ซื้อน้อยอะค่ะคือประชาชนที่อยากติดเนี่ยมาเจอกันทำเป็น group buy แล้วซื้อกับที่โรงงานได้ และตัวเรานะคะจะคนทำให้เขามาเจอกัน เรื่องระบบ P2P ค่ะข้ามจังหวัดเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน sandbox ของทางกกพที่เขาอนุญาตให้เราเนี่ยใช้สายส่งในการที่จะซื้อขายไฟข้ามจังหวัด ตอนนี้มันเป็น pilot project วันนี้เรา test แล้วเราจะเอาระบบนี้เป็นเรื่องจาก community ก่อนในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขามี บ้านอยู่ใน area นั้นอะหลากหลายบ้าน บางบ้านติดโซล่าบางบ้านไม่ติด บางบ้านมีแบตเตอรี่เขาสามารถที่จะแชร์ resource แชร์การขายไฟใน community อันนั้นของเขาได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเขามีสิทธิ์เลือกที่จะใช้ไฟจากโซล่าเขาหรือเลือกที่จะซื้อไฟจากเพื่อนเขา หรือซื้อไฟจากแบตเตอรี่ แล้วก็ซื้อไฟจากภาครัฐ วันนั้นจะเป็นวันที่เขาสามารถมีทางเลือกได้เพิ่มขึ้น และเราคิดว่า P2P แพลตฟอร์มตรงนี้จะมาต่อยอดและสร้างทางเลือกให้ประชาชน สิ่งที่เราแตกต่างคือวันนี้ค่ะ เราทำบน real case จริง ๆ คือเราข้ามจังหวัดข้ามการไฟฟ้าข้ามสายส่ง เป็นเคสจริง ๆ ที่ถ้าภาครัฐเอาไปใช้ มันคือเคสที่ใช้ระดับชาติ เรามีหลายกลไกในการ matching แล้วเราก็พยายามทำ user ของเราเนี่ยให้ friendly มีวิธีการซื้อขายเหมือนวันนี้เราเข้าไปซื้อขายหุ้น ต่อไปเนี่ยตามหมู่บ้าน community เช่นมหาลัย สามารถติดระบบ P2P นี้ได้เลย เราซื้อขายไฟระหว่างกัน